เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายใบน้อยสุวรรณชาตรี เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย และผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรม ตรวจเยี่ยมโรงงานอุตสาหกรรมต้นแบบ เพื่อผลักดันแนวคิดอุตสาหกรรมพึ่งพาได้ จุดแรก ลงพื้นที่บริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัด สาขากาญจนบุรี โรงงานต้นแบบที่รับซื้ออ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นผู้นำในการลดการเผาอ้อย ซึ่งช่วยลดมลพิษทางอากาศ และสร้างรายได้ให้เกษตรกรอย่างยั่งยืน โรงงานยังสนับสนุนเครื่องจักรเก็บเกี่ยวให้ชาวไร่อ้อย ตรวจแปลงอ้อยก่อนตัด และจัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ ดูแลสิ่งแวดล้อมและชุมชนอย่างต่อเนื่อง จากนั้นเดินทางต่อไปยังบริษัท เอส ซี จี Packaging โรงงานวังศาลา ซึ่งเป็นผู้นำด้านบรรจุภัณฑ์ครบวงจรของอาเซียน ที่มุ่งเน้นอุตสาหกรรมสีเขียว และอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีการจ้างแรงงานในพื้นที่กว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสร้างรายได้เสริมให้ชุมชนจากการแปรรูปเศษกระดาษเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ จ่าเอกยศสิงห์ย้ำว่าโรงงานอุตสาหกรรมต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชน จ้างงานคนในพื้นที่ทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ และเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ตามแนวคิดอุตสาหกรรมพึ่งพาได้อย่างแท้จริง